ไม่มีใครที่จะมาช่วยเราได้ตลอดไป คนทุกคนเนี่ยเขามีเส้นทางแล้วก็มีภาระเป็นของตัวเอง เราไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องให้ใคร หยุดเดินแล้วก็มาพยุงเราไปตลอดเวลาได้ เราเองก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยใครทุกคนทุกครั้งได้เช่นกัน อย่าเสียใจหากในวันที่เราล้มแล้วเราไม่มีใครประคองเรา เราไม่ต้องไปโกรธไปโทษโลกว่าทำไมไม่มีใครยื่นมือมาช่วยเรา เพราะบางครั้งวันที่คนอื่นล้มเราก็ไม่ได้ไปช่วยเขาเหมือนกัน มูลค่าของความล้มเหลวแต่ละคนน่ะมันแตกต่างกันนะ บางคนน่ะเขาแค่สะดุดล้ม แต่บางคนน่ะล้มแบบในหลุมที่มันลึกลึกเกินกว่าที่ใครจะไปพยุงช่วยขึ้นมาไหว เราจงช่วยเหลือเมื่อเราทำได้ แต่ต้องรู้จักปล่อยวางด้วยเมื่ออย่าไปช่วยคนอื่น จนเราเดือดร้อน จนเราหมดแรง จนเราไม่เหลือสภาพที่จะไปต่อได้ เพราะว่าในวันที่เราไม่มีใครเคียงข้างอะสิ่งที่ทำให้เราไปต่อได้ผ่านพ้นได้ มันคือหัวใจที่แข็งแกร่งของเราเอง มันมันคือเราเท่านั้นที่เราจะช่วยตัวเราเองได้ดีที่สุด คนอื่นเนี่ยเขาอาจที่จะช่วยชี้ทางช่วยประคองเราได้เป็นบางครั้ง แต่คนที่จะช่วยตัวเราไปถึงจุดหมายได้คือตัวเราเอง สุดท้ายเราต้องเป็นผู้ลุกขึ้นเดินไปเอง เดินไปข้างหน้าด้วยตัวเอง ไม่มีใครตายเพราะล้ม ถ้าล้มแล้วแล้วรู้จักลุก ไอ้ที่เราล้มมามันคือประสบการณ์นะ วินสตันเชอร์ชิลเขาถึงพูดไว้ว่าความสำเร็จมันไม่ใช่ไม่เคยล้มเลย แต่มันคือการลุกทุกครั้งที่มันล้มลง